มาต่อกันเลยครับสำหรับคอร์บิตี้โกดตอนที่11แล้ว <Okay. S 1> เราทำลายลงกันน้ำมันหลอกลอก่ลอให้เลยดำน้ำไปทางอื่น <Here? S 1> แค่คำถามเดียวตอนนี้ไอ้ล็อกมันอยู่ที่ไหน Ghost. What นีเฮดพูดในใจนะในใจก็คือแบบไอร็อกแกอยู่ไหนวะอะไรประมาณนี้ <c oughs> และเราก็เข้ามาในโรงงานแห่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปดูว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่ okay. วันที่27มิถุนาสี่ทุ่มสินาทีเมลิก เก็บเงียบเจเอกด A ส r กระโดดเข้าไปนี่เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ได้ปืนนี้มาใช้แล้ว โอเคทุกหน่วยเช็คหมดแล้วรีบไปเลยสไลด์ลงไปโอเครอแป๊บหนึ่งโอเคย่องเข้าไปย่องเข้าไปเรียบร้อยเฮ้เฮ้ Okay, okay. We'll handle perimeter and security. Nothing and no one gets through. And no one gets out either. Everyone else, we'll move it left to infill and then to black zone. Head to the left. Keegan, Merlick. Throw here. This go Head. Okay. Follow this way. Target's ahead. Get a target. Logan, we're on you. Okay. Take the shot. Okay, okay. take right. Okay, clear. Car okay, left. Grabbing his security badge. now you Got one. Okay, diamond it. kick out the hell Open it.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  it. keep your eyes out kick how are those cameras coming Eric, eyes on your next zone. Lots of targets, no good advantage. We'll make our own advantage. Okay, time for, time for. Multiple routes split up, sweep and clear. Go. Okay, hop I'm the layer. ว่าเราต้องนำโอเคตามไปฮึอยู่ข้างในแบบเก็บเลยปะโอเคคีแกนเก็บเฮ้ยโอเคตรงนี้เรียบน้อยแล้วเาี่กด

โอ้ยยิงจากไหนวะตรงนูน้นโอ้ย,อยเออเคลียร์โอเค <copy kick. S 2> เปืนพกโอเคเอาอันนี้ดีกว่าไม่ like ไม่มีดตกวไม่มีดตัดักอันเลยไงเอออันนี้มีเอามานี่เลยเปืนพกไม่ถนัด This must be it. Kick. Roger. Whoa, Looks like space-based weapon. Copy actual. Hypothesize for identification. Logan, get your eyes patched in. Pesh, you too. Keegan, get the main unit. We'll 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 Roger that, scarecrow. Send your traffic. Give us a look at the main unit.

arc light 1 1, one two and 1 3 2 1 two two and 2 three. target cooper dixie and tango pattern bombing absolute coverage do a picture of their progress then get out of there you have an entire air wing on route to level the whole complex copy that kick you got that arc light's on route this entire factory's gonna disappear very soon Copy. เราก็มาเจาะนี่ไงโอเคคอปข้อมูลออกมาเฮ้ยพวกมันกำลังมาเอาดับเฮ้ยไฟดับตูมเฮ้ยพวกมันมาทันไหย

เฮ้ยปาควันกดอันนี้โอเคใส่แวนจับความร้อนอืมเอาเฮ้ยขวางแมโอเคสสีสีน้ำเงินน้ำเงินคือพวกเราสีแดงคือพวกมันเล่นโล่ใช่ไหมเฮ้ยระเบิดระเบิด อยู่ไหนโอ้ยโลดแลนโลดงั้นเอาน้อยหนาไปกินโอ้ย้ยอาวโอเคถอดออกควันจางไปแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอเคเอาไหมาโนโนเอาไหมนุ่นอยู่นุ่นเอาติดกระจกเวนเอาอ๋อกระจกบังโนุ่นอยู่นุน่นโอเค คนฝั่งนูน้นมันใช้โล่อะอันนี้ยังยังไม่ตายใช่ไหมเอาน้อยหนาไปโอ้อีกแล้วอีกแล้วเฮ้ถอดออกถอดออกแล้วก็หาที่ลบโอเคโอเคมันมีเลเซอร์ ข้างบนข้างบนกระสุนจะหมดกระสุนหมดแล,ล้วเก็บคืนเร็วลบลบเออแหมนี่ใครคีกแกนเกือบละมนุษย์มนุษย์หีโน่นเร็ววิ่งมาวิ่งมาทำไม เคลียรีบๆรีบๆหนีดีกว่าวาุ้วยมาเยอะวิ่งมาทำไมเพิ่งจะเคลียร์เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเน,นี่ยอ่าใช่ป่ะเยี่ยม ตงนี้มีตัวนี้มีดอทให้ด้วยเลยง,ง่ายกว่าเดิมอีกโอมาเป็นคันรถหนึ่งสองสามไปอู้เยอะรียนรีโหลดบอล เฮ้เอา้าปะโทรรีโหลดอยู่ด้วยเวนจะหนีไปไหนเฮ้ยมีใครไหมไม่มีตรงนี้อยู่กันเยอะเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ย,อย,อยมันอยู่ใกล้ใกล้ไะโทรเโ,โอเคยโอเคเดิมสองสาม ไปหมดยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดโอเครีโหลดรีโหลดเลยโอเคมี่ีแกนอยู่นี่ไตรงนู้นตรงนู้น เเฮ้ยวตรงนี้มีมีเยอะแ,แถวนี้แหละน่าจะเยอะนี่ไงข้างล่างเอยระเบิดเอาคืนไปฮ้ยเกือบแล้วมีโหลดเร็ว อยู่นี่ฮะอยู่นี่ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเคชกอยู่ไหนวะโอเคไปเรื่อยไปเรื่ไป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 รถมันมามันเอารถมาเฮ้ย โอ้มาชนเลยเออเอารถมารับขึ้นรถเร็วขึ้นรถโอเคต้องบินมาแล้วจะปอมที่นี่ทิ้งโอเคเรียบร้อยเฮ้ยมันขับรถตามมาอีกเออตุ้มไปโอ้ยเฮ้ยห่อ อไเออโอเครอดเฮ้ยยังจะมาอีกถึว่ารอดแล้วโอเคเคลียร์กลับบ้านโอเค